สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครัวแม่หงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หงก็จะเอาเมนูหมกปลานิลแบบกระทงมาฝากนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรแบบอีสานนะคะ สูตรนี้เหมาะมากสำหรับท่านที่กำลังหลีกเลี่ยงน้ำมันนะคะ หลีกเลี่ยงกะทินะคะทำเมนูนี้รับรองกินแล้วไม่อ้วนนะคะ เพราะในส่วนประกอบจะไม่มีน้ำมันและจะไม่มีน้ำตาลใส่ด้วยค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังดูแลสุขภาพ ดูแลน้ำหนักนะคะแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิธีทำอย่างละเอียดแม่หงฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องครัวแม่หงค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีปลานิลแม่หงก็ซื้อมาหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณแปดขีดค่ะ เวลาเราไปซื้อเราก็สั่งให้พ่อค้าทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สับเป็นชิ้นให้เรียบร้อยค่ะ มาถึงเราก็ล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะเราจะสั่งเขาทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามความชอบได้เลยนะคะ แล้วก็มีใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอมหั่นค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ สำหรับกะหล่ำปีแม่หงก็ใช้สำหรับเวลาห่อรองก้นนะคะ หรือจะใช้เป็นใบยอยิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ซอย สี่หัวหรือหนึ่งถ้วยเล็กค่ะ หอมแดงประมาณสามหัว กระเทียมสามกลีบค่ะ พริกนี้ใส่ตามชอบนะคะ แม่หงก็จะไม่ทำเผ็ดมากค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรส เกลือค่ะ สำหรับท่านที่ไม่กินผงชูรสนะคะ ก็ตัดออกได้เลยค่ะ เราจะนำตะไคร้มาโขลกก่อนนะคะ เราก็จะใส่เกลือพร้อมกันกับตะไคร้เลยนะคะ เราจะโขลกตะไคร้ให้พอแหลกค่ะ ต่อไปแล้วก็นำพริกลงตำนะคะ ต่อไปแล้วก็นำหอมแดงกระเทียมลงตำค่ะ เราจะตำพอหยาบๆนะคะสำหรับหอมแดงกระเทียมค่ะ เราก็ได้โขลกเครื่องจนพอใจแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ตักใส่ชามปลาที่เราเตรียมไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าสำหรับใส่แกงนะคะ จะไม่มีความหวานค่ะ เราจะใส่สามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำปลาอีกสองช้อนโต๊ะพอนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสอีกประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ และคนทุกอย่างให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ต่อไปแล้วก็ฉีกใบมะกรูดใส่ค่ะ เพิ่มความหอมอีกนะคะ นำต้นหอมใบแมงลักใส่เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากที่เราปรุงเสร็จนะคะ เราต้องการรู้รสชาติ เราก็ใช้นิ้วมือนะคะ แตะตรงน้ำของหมกปลาของเราแล้วแตะลิ้นนะคะ เราก็จะได้รู้รสชาติและเราสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ และเราก็ไปบ้วนปากทิ้งนะคะ เป็นวิธีบ้านๆนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการหมกนะคะ เราก็จะมาเตรียมใบตองค่ะ เราจะนำใบตองที่ผึ่งแดดให้อ่อนนุ่มแล้วนะคะ และใช้ผ้าเช็ดให้สะอาดนะคะ หรือจะใช้วิธีการลนไฟก็ได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเช็ดใบตองจนสะอาดนะคะ เราก็จะฉีกใบตองประมาณกว้างหนึ่งคืบค่ะ และเวลาเราตัดก็ประมาณหนึ่งคืบเหมือนกันนะคะ หรือประมาณกว้างคืบยาวคืบนะคะ แม่หงก็จะมาทำใบตองให้ดูแบบนี้เลยนะคะ วิธีการห่อก็ตามความชอบนะคะ ตามสะดวกนะคะ จะห่อแบบไหนก็ได้นะคะ แต่แม่หงก็จะใช้เป็นวิธีห่อแบบนี้นะคะ ค่ะเราก็จะทำกระทงเตรียมไว้นะคะ ค่ะแม่หงก็ทำกระทงเสร็จแล้วเรียบร้อย ห่อไปแล้วหนึ่งห่อนะคะ กระทงก็ทำทั้งหมดห้ากระทงนะคะ แม่หงก็ใส่เนื้อปลาไปแล้วหนึ่งกระทงนะคะ ต่อไปเราก็จะนำกะหล่ำปีมาใส่รองก้นกระทงไว้นะคะ กะหล่ำปีนี้จะมีความหวานและอร่อยค่ะ หรือจะใช้เป็นใบยอก็ได้นะคะ ยิ่งอร่อยค่ะสำหรับท่านที่มีนะคะ ค่ะแม่หงก็จะนำเนื้อปลายัดใส่ลงไปนะคะ ทั้งก้างทั้งหัว เราก็จัดใส่ให้พอดีกับกระทงของเรานะคะ ระหว่างที่เราทำขั้นตอนการนำปลาใส่กระทงไว้นะคะแม่หงก็ได้นำหม้อซึ้งใส่น้ำไปตั้งไฟรอให้เดือดเลยนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วก็จะได้ไปนึ่งเลยค่ะ ค่ะเราก็ได้ใส่เนื้อปลาจนเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งค่ะ เราจะนึ่งปลาประมาณสามสิบนาทีนะคะ ค่ะผ่านไปสามสิบนาทีเราก็ได้ปลานิลนึ่งแบบกระทงแล้วนะคะ สูตรนี้สูตรอีสานแบบอีสานอร่อยค่ะ สำหรับสูตรนี้จะทำกินเองหรือจะทำขายก็ได้นะคะ ทำขายก็ขายดีมากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ